มาในช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเช้าไปซ้อมขับรถมานะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ตอนเช้าทำพวงมาลัย จะมาทำเค้กต่อ เพื่อนๆเดาถูกไหมคะว่าจะทำเค้กอะไรให้คุณสามี อ่า เดาถูกแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เราจะทำเค้กนะคะ ก็จะมีส่วนของแป้งสาลีนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ ไข่ไก่ใช้ประมาณนี้ค่ะ สี่ฟองนะคะ สี่ฟองแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ นะคะ แล้วก็มี อ๋อ เกลือไม่ใช้ค่ะ ลืมไปว่าเราไม่ใช้เกลือนะคะ โอเค แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ผงฟูนะคะ เอ่อ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ที่เสริมเข้ามาคือทำหลังจากทำเค้กเสร็จเนี่ย แอนก็จะมีตัวมัสคาโปนนะคะ สำหรับเป็นครีมที่จะมาทำปาดหน้าเค้กนะคะ ผสมกับวิปปิ้งครีมนะคะ จะใช้แค่ประมาณสอง อ่า สองกล่องนะคะ สองกล่องนะคะ สองกล่องกับวิปปิ้งครีมผสมกัน จะได้เนื้อครีมหนาๆหน่อย แล้วก็หลังจากมาก็ตกแต่งด้วยมะม่วงนะคะ อองข้างบน แล้วก็นี่จะเป็น เอ่อ คูรีนะคะ มันเป็นน้ำ mango ค่ะ มะม่วงก็จะราดสวยๆ ก็ไม่เคยทำสูตรนี้นะคะ จะลองทำดู เพราะว่าดูจากเว็บไซต์แล้วมัน เออ มันสวยดี เดี๋ยวจะลองทำดูค่ะ โอเคค่ะ ส่วนแรกเลยนะคะ ก็คือนำแป้งนะคะ แป้งสาลีเนี่ย กับ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมเนี่ย ร่อนกับตัวผงฟูนะคะ ผงฟูครึ่งช้อนชาร่อนลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นมาเราก็พักไว้ เราแยก เราแยกไข่ขาวกับไข่แดงก่อน โอเคค่ะ เราไปทำมือ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ
ก็จะมีไข่สี่ฟองนะคะทำการแยกไข่แดงไข่ขาวอันจะใส่ไข่ขาวลงในภาชนะนี้นะคะแล้วก็ไข่ไข่เหลืองไข่แดงนั่นแหละค่ะก็อันนี้นะคะเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนฉับขอ ขอแอบไปทำก่อนนะคะเพราะว่าชอบทำไข่เหลืองกับไข่ขาวตีแล้วมันร่วงลงไปในไข่ขาวตลอดค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ ลอง sample ก่อน อืม วิธีง่ายๆนะคะก็โก็ช้อนนี่แหละค่ะ นี่นะคะมันจะได้ แยกมาโอเคค่ะเดี๋ยวทำทั้งหมดสี่ฟองนะคะ ก็จะได้มาแล้วนะคะไข่ขาวนะคะกับไข่เหลืองนะคะแยกกันอันนี้ เรียบร้อยนะคะสี่ฟองนะคะต่อมาก็ทำการร่อนแป้งก่อนนะคะ ร่อนแป้งก็จะมีตัวแป้งสาลีหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมกับผงฟูก็เดี๋ยวทำการร่อนนะคะ ครึ่งช้อนชาเดี๋ยวนะคะ โอเคแล้วก็ทำการร่อนนะคะลงไป วันนี้ก็จะทำ หมูสะเต๊ะกับผักโขมอบชีสใส่แซลมอนนะคะไปทำที่บ้านแม่ย่านะคะมีของขวัญเตรียมมาเรียบร้อยนะคะอันนี้ได้นะคะอันนี้ก็พักรอไว้ก่อนค่ะส่วนไข่ขาวก็มาทำการตีนะคะตีไข่แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ อ่ะค่ะก็ทำการตีไข่นะคะ แล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปทีละหน่อยนะคะก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ ทยอยใส่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ตี ทยอยใส่ไปเรื่อยๆ พอหลังจากนั้นฟูเพียงพอแล้วเราก็ทำการใส่ไข่เหลืองลงไปตามนะคะแล้วก็ตีต่อค่ะ ใส่ไข่เหลืองลงไปแล้วทำการตีต่อนะคะ พอมันฟูดีแล้วเราก็ทำการใส่สิ่งสุดท้ายคือแป้งสาลีนะคะที่ผสมกับตัวผงฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ ทยอยใส่ลงไปก่อนนะคะแล้วก็ตี เนื่องจากว่าพอตีมาปุ๊บแป้งกระจงกระจายหมดตอนนี้โทรศัพท์นี่ก็เต็มไปด้วยแป้งนะคะตอนนี้นะคะแป้งกระจงกระจุยหมดแล้ว เซิร์ฟดีวันนี้ทำเซิร์ฟดีคุณสามีนะคะ เขารู้ว่าเราทำเค้กแต่เขาไม่รู้เราทำเค้กอะไรนะคะ ถ้าอยู่ประเทศไทยตอนเช้าก็จะไปใส่บาตรแต่ว่ามันอยู่ไกลวัดก็สวดมนต์ตอนเช้าสวดมนต์แล้วก็คาถาอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้คุณพ่อคุณแม่แล้วให้คุณพ่อค่ะวันเสียชีวิตของคุณพ่อแล้วก็บริจาคโรงพยาบาลสงฆ์แล้วก็ทำพวงมาลัยถวายบูชากรวดน้ำเรียบร้อยรอบบ่ายก็ทำเค้กต่อค่ะ โอเคค่ะได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวอาจจะจัดลงในภาชนะเลยนะคะ ที่ฟูดีแล้วนะคะ อันนี้แล้วก็ทาเนยรอบๆนะคะเวลาเค้กเสร็จจะได้ไม่ติดนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปทาเนยก่อน ได้เรียบร้อยนะคะทาเนยนะคะทาเนยรอบๆนะคะตอนนี้ก็เละเทะไปหมดเลยโอเคแล้วก็นำนี่นะคะเทลงไปเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบไฟเก้าร้อยหกสิบนะคะเดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชมกันตอนจบนะคะ ที่เราจะทำนะคะครีมวิปปิ้งครีมก็จะมีนี่นะคะวิปปิ้งครีมสองกล่องแล้วก็ตามด้วยนะคะ มัสคาโปนนะคะจะผสมกันลงในภาชนะอันนี้แล้วก็น้ำตาลนะคะเอาไปตีคนผสมแล้วก็สุดท้ายจะได้เป็นวิปปิ้งครีมสำหรับทำหน้าเค้กค่ะความแรงของตัว <laughs> วิปปิ้งครีมนะคะเวลาปั่นก็โทรศัพท์แล้วก็ภาชนะแถวๆรอบบ้านนี้ก็เต็มไปด้วยตัวเครื่องตีนะคะเป็นฝาผนังไปหมดแล้วค่ะก็อันนี้วิปปิ้งครีมนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องทำการทำความสะอาดรอบหลังนะคะแล้วก็ วิปปิ้งครีมนะคะสองค่ะใส่ไปเลยค่ะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะบางคนก็ไม่ชอบความหวานของวิปปิ้งครีมของตัวครีมเยอะอันนี้จัดการเอาเองเลยนะคะว่าจะกะว่าประมาณจะใช้อะไรเท่าไหร่นะคะชิมเอาเพราะรอบที่แล้วใส่ไปเยอะ สามีบอกว่า หวานเกินเลี่ยนก็ว่าจะใส่ตามปริมาณเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการตีก่อนนะคะตีรอบแรกจนกระทั่งเป็นตัวตัวตัวครีมเนี่ยมันฟูแล้วก็ใส่ใส่น้ำตาลแล้วก็ตีแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะคะโอเคอันนี้แล้วแต่พิจารณญาณของเพื่อนๆนะคะ ของเค้กกันเริ่มโตแล้วนะคะ ส่วนวิปปิ้งครีมนั้นเราก็จะเก็บเข้าตู้เย็นพักไว้ก่อนเพราะต้องรอเค้กเย็นแล้วเราถึงจะทำการ ทาครีมนะคะอันนี้ก็เต็มไปด้วยความที่ว่าครีมกระเด็นกระดอนมือถือนี่ก็เปื้อนไปหมดแล้วค่ะเดี๋ยวต้องไปเช็ดนะคะระหว่างรอก็ทำการหั่นมะม่วงรอไว้เลยค่ะสำหรับตัดแต่งนะคะพร้อมกับน้ำมะม่วงค่ะยังไม่สุกนะคะมาเริ่มโตขึ้นแล้วนะคะมาดูที่มะม่วงนะคะจะหั่นตกแต่งแบบไหนจะหั่นเป็นชิ้นเล็กด้วยชิ้นใหญ่ด้วยเดี๋ยวเราดูตอนที่ตกแต่งตอนเสร็จนะคะเมนูในช่วงเย็นนะคะก็จะเป็นเมนูง่ายๆก็คือผักขมอบชีสก็ซื้อผักแบบนี้มาจากที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็จะมีหอมใหญ่นะคะหอมใหญ่นะคะแล้วก็มี แซลมอนนะคะแซลมอนสองเอามาจากช่องฟรีซสองชิ้นนะคะแซลมอนแล้วก็ โมซาเรลล่านะคะ แล้วก็ตัวชีสนะคะ แล้วก็เนยนะคะ เนยมีแค่นี้นะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แค่นี้เองสำหรับในส่วนของผักขมอบชีสนะคะ แซลมอนเดี๋ยวทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นเมนูหมูสะเต๊ะนะคะ ก็จะมีเครื่องเคียงก็คือมีน้ำมันสองช้อนโต๊ะนะคะ ผสมตอนที่เราทำการหมักไอตัวส่วนของหมูสะเต๊ะนะคะ ก็จะมีผง A ผง B อันนี้เพื่อนๆน่าจะพอทำได้ที่ไทยเนาะ ก็เดี๋ยวการแยกผง A ก็ผสมกับน้ำกะทินะคะจำนวนก็จะอ่านตามนี้นะคะ แบ่งสัดส่วนแล้วก็ผสมกับน้ำมันสองช้อนโต๊ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ ส่วนอีกซองหนึ่งซอง B ก็ทำการ ตั้งน้ำแล้วก็ผสมกับดูเค้กก็สุกแล้วนะคะ เจาะใช้มีดเช็คดูนะคะ เจาะจะเป็นรูพรุนแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ก็บอกว่าตัวนี้มันจะมีผง A กับผง B ในซองนะคะ ผง A เนี่ยผสมกับตัว coconut เนี่ยจำนวน หกสิบ มิลนะคะ แล้วก็ หกสิบ มิลของ coconut แล้วก็ผสมกับผง A แล้วก็หมักหมูไว้หลังจากหั่นเรียบร้อยแล้ว ส่วนผง B เนี่ยจะเป็นการทำน้ำของหมูสะเต๊ะก็คือใช้จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ มิล แล้วก็ผสมกับน้ำมัน oil ค่ะสามช้อนโต๊ะเขาบอกใช้ สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็ทำการต้มตั้งหม้อไว้นะคะ แล้วก็หลังจากเดือดแล้วมันก็จะได้เป็นน้ำซอสแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะไม่มีการทำให้ดูนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรง่ายๆ เดี๋ยวมันจะมีผง A คืออันนี้ ผง A เปิดซองแล้วก็ผสมกับน้ำ หกสิบ มิล น้ำน้ำ coconut นะคะ แล้วก็หมักหมูลงไป ผง B นี่ก็ผสมกับ สาม ช้อนโต๊ะของน้ำมัน oil แล้วก็ไอตัวนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ น้ำ coconut หนึ่งร้อยแปดสิบ ผง B แล้วก็น้ำมัน oil แล้วก็ไปตั้งก็เสร็จแล้วค่ะที่แอนหั่นหมูทิ้งไว้นะคะ หั่นหมูทิ้งไว้ หั่นปลาแซลมอนทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเสร็จแล้วมาชมกันค่ะ ผง A นะคะ อันนี้กับน้ำ coconut หกสิบ ผง A ต่อมาก็ผง B อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แต่ว่าอาจจะตั้งตอนเย็นๆนะคะ ผสมกับใส่ตัว ภาชนะต้มนะคะ ตอนเย็น จะไม่ถ่ายแล้วก็ทำแล้วมันง่ายถ่ายเลยแล้วกัน น้ำมัน oil สามช้อนโต๊ะนะคะ ก็ใส่ไปในผงถ้วยดีนะคะ แต่ก็จะพักไว้ก่อน ไว้ตอนเย็นตอนทานแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปตั้งใส่หม้อเป็นน้ำจิ้ม แล้วนะคะ หลังจากที่หมัก ตัวซอง A นะคะ หมักลงไป เอาหมูลงไปหมักลงไปในนี้ก็คลุกเคล้าไว้ช่วงเย็นจะมาทำนะคะทำการย่างใส่เตาอบนะคะ แล้วไม่มีเตาของหมูสะเต๊ะก็ใส่เตาอบใส่ถาดภาชนะก็เรียบร้อย แอนก็มีไม้เสียบหมูสะเต๊ะนะแต่ไม่ใช้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ต้องมานั่งถอดไม้อีกก็เลยเอาแบบง่ายๆใส่ทัพเพอร์แวร์ไปแล้วก็มาแบ่งทางกันจิ้มเอาง่ายๆกว่านะคะ โอเคค่ะ ก็ทำการจัดรอเลยนะคะ ก็มีเอสปินาเดี๋ยวจะไว้ตอนเย็นจะเอาไปต้มนะคะ ต้มแล้วก็มาทำการบีบน้ำแล้วก็สับ มีปลาแซลมอนเตรียมหั่นรอไว้ แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็ โมซาเรลล่า แล้วก็โฟมัดนะคะ โฟมัด ส่วนตัวหมูสะเต๊ะก็จะมีนี่หมูหมักรอ ส่วนน้ำรอต้มตอนเย็นนะคะ จะนำไปต้มเป็นตัวน้ำจิ้ม แล้วก็จะเพิ่มเติมของเอสปินาเนี่ยคุณแม่ชอบกินไข่ต้ม ต้มไข่รอเดี๋ยวไปใส่กับพร้อมกับแซลมอนค่ะ แล้วไปชมตอนเสร็จแล้วตอนช่วงเย็นแล้วกันนะคะ เค้กแล้วเดี๋ยวทำการผ่า เพื่อจะได้ทำไส้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ทำไส้ข้างบนนะคะนี่ได้แล้วเดี๋ยวทำการผ่ากลางค่ะ
ฝามาแล้วนะคะ เดี๋ยวทาครีมเลยค่ะ
ทาครีมนะคะ ก็จะมีแยมสตรอเบอรี่ไว้เป็นส่วนของตรงกลางนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น mango ไว้สำหรับ เอ่อองโอหรือว่าเอ่อข้างบนตัวเค้กนะคะ ฮึบ โอเคทำการปาดปาดหน้ามันก่อนนะคะ มือปาดก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งในเรื่องของการ <laughs> ทำเค้กนะคะ ปาด <laughs> ข้างๆไม่เคยจะเรียบนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยตกแต่งไปนะคะ อันนี้คือ ชิ้น ด้านล่างนะคะ mango ไม่พอก็เลยจะใส่สตรอเบอรี่ลงไปผสมนิดนึงนะคะ นิดนึงให้มันมีรสชาตินะคะ ชั้นแรกก็เป็นแบบนี้แล้วก็ต่อชั้นที่สองประกบนะคะ คล้ายกับเห็ด <laughs> หรือไม่ก็จานบิน ยู เอฟ โอ เลยนะคะ เดี๋ยวทำการปาดเค้กให้เรียบร้อยก่อนแล้วมาตอนมาชมตอนเสร็จนะคะ ที่เป็นคนที่ตกแต่งเค้ก <laughs> ให้มันเรียบร้อยไม่เป็นนะคะ อันนี้ก็ปาดมาหลายรอบแล้วได้ประมาณนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตกแต่งมันก็จะสวยงามเองนะคะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดตกแต่งเป็นด้วยเค้กมะม่วงนะคะ ประดับตกแต่งเพียงแต่ว่าในเรื่องของความประดิษฐ์ประดอยเรียบร้อยในเรื่องของการทำเค้กให้มันกลมอ่ะ มันไม่มีความสามารถในการปาดเค้กให้กลมนะคะแต่เราได้ประมาณเท่านี้เราไม่ได้คนขายแล้วเราก็ไม่ได้ไปเรียนรู้เราเรียนรู้ทำเอง คือทำเค้กแล้วก็ <laughs> เอา mango อะค่ะ มาปะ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 รอบๆให้เป็น เค้กมะม่วงนะคะ แล้วก็จัดแบบนี้ก็สวยงามดีนะคะ นี่ แต่อาจจะไม่เรียบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค อันนี้จะเป็นนี่ค่ะ จะลองราดดูในแนว ก่อนนะราดยังไงเดี๋ยวนะคะ ไหลลงมา เหมือนลาวา มันจะลาวาไหมเนี่ย อืด อืด มันจะเป็นลาวาหรือเป็นเลอะเทอะก็ไม่รู้นะคะ ไหลมาสิ มันไม่ไหล อ่า ข้างนี้ไม่ไหล อึ๊บ ไม่เป็นตามใจชอบเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร ให้มันไหลเยิ้มๆแบบ ที่เขาทำขายมี เราได้ประมาณนี้แหละ โอเค มันก็ได้เหมือนกันเลยเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับทำเค้กวันเกิดของคุณสามีก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นก็จะเป็นทำพวก หมูสเต๊กกับ อ่ะเยิ้มๆพอแล้ว เดี๋ยวมันจะยิ่งเลอะเทอะนะคะ โอเค แล้วก็จะมีเทียนสำหรับนี่ค่ะ แบบประทัดพอจุดมาปุ๊บไฟลุกพล่านเลยนะคะ แบบนี้นะคะ รับวัยห้าสิบเจ็ดปีของคุณสามีนะคะ เสียบตรงกลางแล้วก็จุด <laughs> โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเป่าเค้กช่วงเย็น เดี๋ยวมาชมอาหารตอนเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันในช่วงเย็นนะคะ ส่วนของขวัญแล้วก็มีจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมไว้ตั้งสองสัปดาห์กว่าๆแล้วนะคะ อ่า จะเป็นอะไรต้องให้เขาแกะนะคะ ช่วงเย็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผักโขมอบชีสค่ะ แซลมอน ผสมไข่ต้ม